ตัวกุหลาบเขาจะมีเสน่ห์เขาจะมีกลิ่นกายที่หอมชวนให้แบบหลงไหล
ก่อนที่จะเริ่มอ่ะพี่ได้นั่งคุยกับอิงฟ้าแล้วพี่ก็ไปนั่งคุยว่าแบบชีวิตเขาเป็นยังไงแล้วพอได้คุยแล้วรู้สึกว่าโหเขาเก่งจังเลยอ่ะความสำเร็จของเขาไม่ใช่เรื่องฟลุก มันมาจากความสามารถของเขาจริงๆเป็นคนที่เป็นผู้นำคิดได้จะทำยังไงเพื่อจะปกป้องดูแลคนอื่นก็เลยเอามันมาเป็น character ของกุหลาบด้วยที่มันเป็น leader ของกลุ่ม
ในบทบาทของอิงฟ้าที่เล่นเป็นกุหลาบเนี่ยมันก็จะแบบสวยหวานมีความเป็นนางเอกมากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีพลังบางอย่างที่มากกว่านางเอกหน่อมแนมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่อิงฟ้าก็ทำหน้าที่นั้นได้ดี
ความที่เป็นบทโสเภณีหนูว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมันน่าจะเป็นการพลิก บุคลิกของเราอีกหนึ่งอย่างที่คนจะต้องแบบเฮ้ยอิงฟ้าเล่นเป็นโสเภณีอะไรเงี้ยน่าสนใจสำหรับเราเราเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันแรงไปมันอาจจะเป็นการตีแผ่มุมมองอีกหนึ่งมุมมองที่ทำให้คนเข้าใจโสเภณีได้มากขึ้นแล้วถ้าเขาเลือกให้เป็นเราในการที่จะแบบสื่อมุมมองอันนั้นอ่ะก็ยิ่งหนูยิ่งรู้สึกว่าแบบไม่มีอะไรต้องปฏิเสธเลย
คือสิ่งที่ก้อยได้รับจากอิงฟ้าเวลาแบบว่าก้อยเล่นกับเขาก็จะรู้สึกว่า มาดิเอาดิคือเขาเป็นคนที่ตามีพลังมาก คือข้างในเขามันเยอะอะไรเงี้ยก้อยรู้สึกว่า ก็ต้องยอมรับว่าคนนี้มีของ
มันตรงกับพี่อิงฟ้าเพราะฉันเชื่อว่าเขาสู้มาเยอะก็เลยแบบตัวละครอาจจะผลักดันเขามากๆทุกครั้งที่ทำงานกับเขาฉันรู้สึกว่าเขาทำได้ดีทุกครั้งเลย
ใน part ที่เป็นนักแสดงจริงๆจังๆอ่ะอันนี้จะเป็นผลงานชิ้นแรกที่หนูรู้สึกแน่นอนมันภูมิใจมากๆอยู่แล้วตื่นเต้นท้าทายแล้วก็จะทำมันให้ได้ดีที่สุดเพื่อให้แฟนคลับแล้วก็คนที่รอชมผลงานชิ้นนี้ให้เขารู้สึกภูมิใจแล้วก็ หนูเชื่อว่าเขาจะรับรู้ได้ว่าเราตั้งใจจริงๆคือเขิมอ่ะเอ้ยมาใจมา